เพราะนั้นผู้จัดการมรดกเขาก็กระหยิ่มยิ้มย่องแล้วว่าโอ้ในในกอตายไม่มีไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับนางขอสบายแล้วทีนี้ทรัพย์ก็มาแบ่งกันแล้วแต่ที่ไหนได้ ภรรยาเอากับลูกมีใบรับรองบุตรอ้าวไม่ได้แล้วทายาทลำดับต้นอยู่อะ เมื่อลูกนอกสมรส รับรองบุตรแล้วเป็นทายาทลำดับต้นของพ่อเลยเป็นทายาทรับทรัพย์ของในกรลำดับต้นเอาภรรยานอกสมรสมีพินัยกรรมเขียนให้อีก มอบที่มอบอะไรให้พินัยกรรมในระบุไว้ชัดเจนว่าจะมอบอะไรให้บ้างเป็นพินัยกรรมฝ่ายเมืองเจ้าหน้าที่อำเภอเป็นพยานอีก ญาติไม่ได้อะไรเลยค่ะ ทายาทลำดับต้นอยู่ลำดับต่อไปไม่ได้นะว่าลูกอยู่ลูกจดทะเบียนรับรองบุตรลูกเป็นทายาทโดยธรรมลำดับต้นค่ะ เพราะฉะนั้นทายาทลำดับอื่น ไม่สามารถมาแตะทรัพย์ของนายกได้ เข้าใจเขียนว่าเข้าใจมาค่ะอันนี้คือความสำคัญของพินัยกรรม ผู้รับพินัยกรรมจะได้สิทธิ์ก่อนทายาทโดยธรรม เพราะนั้นต้องเปิดพินัย